สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะกับสูตรคำนวณของเราเก่าเล่าใหม่ เราจะมาที่สูตรคำนวณเก่าเล่าใหม่ก่อนเช่นเคย อันนี้คือสูตรสมการนะครบแผนกสามตัวบนเก่านะซึ่งแนวทางเป็นเพื่อการวิเคราะห์เท่านั้นนะคะดิฉันก็จะอัดคลิปนะ ก่อนทำ ธุระส่วนตัวให้คุณสักนิดนึงนะแล้วก็เซตเวลาลงไว้ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่จะมารับชมรับฟังในวันนี้ด้วย เนื่องจากว่าเป็นสมการเก่าเราจะไม่ย้อนหลังในการคำนวณ อันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าท่านไหนมาใหม่ว่าคลิปนี้เนี่ยลงจริงหรือไม่ในงวดที่แล้ว สามารถไปดูได้ว่าสูตรครบสามตัวบนของงวดที่แล้วเนี่ยเป็นสูตรนี้หรือไม่ แล้วก็คำนวณอย่างไรในอดีต โดยสูตรจะใช้เหมือนกันก็คือหลักร้อยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งเท่ากับ x บวกหนึ่ง ห้าจังหวะและบวกสอง โดยงวดที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าผลรางวัลของเขาอะค่ะนะคะ สามตัวบนนะคะออก แปดหกเจ็ดนะ แล้วก็ล่างออกสองแปดดังนั้นน่ะสมการที่สามหลักสามตัวหน้าเนี่ยหกเจ็ดแปดก็มาแปดหกเจ็ดนะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นการปักหลักเป็นสูตรที่แบบว่าคิดคำนวณจำนวนตัวที่อาจจะมาในฟากฝั่งของบนนะทางนี้ทางนั้นก็ไม่ทราบว่าจะมาจริงหรือไม่ ก่อนที่จะไปคำนวณของงวดต่อไปให้จดสูตรไว้ก่อนก็คือหลักร้อยบนบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างคูณสองเท่ากับ x บวกหนึ่ง ห้าจังหวะแล้วก็บวกสองค่ะมา ทีนี้เราไปที่งวดต่อไปเลยนะคะเพราะว่าเป็นสูตรเก่า เราก็จะไม่ได้ย้อนอดีตสถิติเหมือนที่เราเคยบอก หลักร้อยบนหนึ่งครั้งเราดึงลงมานะคะ ก่อนที่จะดึงลงมาขอขอประทานอภัยนะคะ หลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะคะบวกกับหลักสิบล่างค่ะบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งสอง แปด สิบหก แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกหกเป็นสิบหกใส่หก เดินหน้าไปเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็หนึ่งบวกสองได้สามดูว่าสมการมันมันมันผลลัพธ์ของเขาเนี่ยคล้ายกับงวดที่แล้ว แต่ไม่อาจทราบว่าตัวไหนจะมานะคะเพราะว่า เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลของการคำนวณได้ผลลัพธ์ของการคำนวณได้นะดังนั้นดังนั้นก็ต้องเข้าใจดิฉันก็ขอฝากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะคอมเมนต์ที่ดีก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะอันไหนที่ไม่ดีเราก็จะมองผ่านไปเพราะเราก็จะมาที่สมการของเราฝากไว้นะท้ายสุดนะคะจดสูตรอีกครั้งในแผ่นชีตนี้ค่ะนะคะหลักร้อยบนนะคะบวกกับหลักสิบล่างนะคะ ไหนๆก็ใส่วงเล็บก็ใส่ไปนะคะ <laughs> บวกหลักหน่วยล่างคูณสองนะคะ ต่อตรงนี้นะ เท่ากับ x บวกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็บวกสองอ่ะดังนี้นะ ก็คือบวกหนึ่ง ห้าจังหวะ แล้วก็บวกสอง ก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมรับฟัง คลิปวิดีโอนี้ฝากลาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดี